สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม กลับมากันอีกครั้งนะครับ พร้อมกันหรือยังนะครับ พร้อม ทั้งสภาพร่างกายจิตใจ ที่จะเชียร์กันหรือยังครับวันนี้นะครับวันเสาร์ นะครับ ลิเวอร์พูลยกพลไปเยือนเอเวอร์ตันศึกผ่าเมืองเมอร์ซีไซค์ดาร์บี้แมตช์นะครับ ดาร์บี้แมตช์นี้ พอ ฟอร์มการเล่นผลการแข่งขันก่อนหน้านี้ไม่มีผลนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าศึกเก่าแก่นะศึกสายเลือดนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองเดียวกัน นะครับเมืองลิเวอร์พูลแถมนะครับสนามการแข่งขันเนี่ยอยู่ห่างกันแค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเองถ้าวัดระยะทางตรงนะ เดินผ่านสวนสาธารณะสแตนลีย์พาร์คที่คั่นกลางระหว่างสองสนามเนี่ย ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับถ้าเดินไปหากันนี่ก็สบาย อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีภาพ แหมจะเป็นภาพเรียกว่าภาพน่ารักก็ได้นะ <laughs> ของกองเชียร์ทั้งสองทีมนะครับ ที่ อยู่ในบ้านเดียวกันอย่างเงี้ยเป็นคนครอบครัวเดียวกันนะครับแต่เชียร์กันคนละทีมคุณพ่อเชียร์อีกทีมคุณแม่เชียร์อีกทีมลูกเชียร์กันคนละทีมมีลูกสองคนก็อาจจะเชียร์กันคนละทีมก็ได้เพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับในอัฒจันทร์เนี่ยไม่ว่าจะที่แอนฟิลด์หรือ ที่กูดิสันพาร์คเนี่ย เวลาเป็นแมตช์แข่งขันเนี่ย ที่ลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันเนี่ย <coughs> จะมีกองเชียร์นะใส่เสื้อทั้งสีน้ำเงินสีแดงนั่งอยู่ด้วยกันเลย นะครับก็ เขาเรียกว่าได้ได้ความน่ารักนะได้ความเป็น ศึกศัตรูแบบคู่อาฆาตแบบ ศัตรูที่รักนะ เขาเรียกว่า ทั้งรักและทั้งเกลียดเออเอาว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิการเล่นนะครับความดุเดือดในสนามเนี่ยมัน มันไม่ เขาเรียกว่าไม่ ไม่นับญาติกันแล้วกัน <laughs> ถึงแม้จะเป็นญาติกันอยู่ใกล้กันเนี่ยแต่เวลาใส่กันเนี่ยใส่กันเต็มที่นะครับสมัยก่อนนะสมัยก่อน ถ้านอกจากศึกแดงเดือดเนี่ยเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยที่ว่าสมัยก่อนจริงนะยุคที่ว่า ยุคแมนยูรุ่งเรือง ยุคลิเวอร์พูลที่ยังไม่ ก่อนเจอกันคอปอะ เวลาเจอกับทั้งแมนยูเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับ มันยอมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอะผลการแข่งขันฟอร์มการเล่นก่อนที่จะมาถึงแมตช์เนี้ยมันไม่มีผล นะครับลง ไปในเก้าสิบนาทีเนี่ยนกหวีดเป่าปี๊ดเนี่ย ผู้เล่นเนี่ยวิ่งใส่กันอย่างเดียวเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยไอ้เรื่องรูปกงรูปเกมนะครับแท็กตรงแท็กติกเนี่ยเป็นรองนะฮะแต่ใช้หัวใจเนี่ยแบบ มาก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นนะถ้าเห็น ฝั่งตรงข้ามได้บอลนะมีแต่จะวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าใส่นะครับและทำยังไงก็ได้ให้คู่ต่อสู้เล่นบอลไม่ได้นะครับบางทีบอล สมัยก่อนนะที่ดูนะ บอลจะไม่เป็นรูปไม่เป็นทรงไม่มีแท็กติกอะไรเลยนะครับ ใครจับบอลเนี่ยก็จะโดนลุมโดนแซะโดนเตะตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับเกมมันจะมีความตึงเครียดและกดดันสูงมาก นะครับ แต่สมัยนี้นะอ่าสมัยนี้ ถึงแม้ว่ามันจะลดความดุเดือดเลือดพล่านตรงนั้นลงไปแล้วก็ใช้เขาเรียกแท็กติกใช้กลยุทธ์ในการเล่นฟุตบอลเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับ และก็ช่วงหลังๆมาสิบปีมานี้ลิเวอร์พูลก็พัฒนานะสถาสถาปนาตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นทีมที่อยู่ในระดับหัวแถวอ่ะว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ทีมในระดับที่ลุ้นแชมเปี้ยนลีก ทุกปี ช่วงหลังๆนี้มาก็ลุ้นแชมป์ในหลายๆปี ก็เรียกว่าง่ายๆว่าทีมใหญ่นะครับส่วนเอเวอร์ตันเองเนี่ย ตอนเดวิดมอยคุมอยู่เนี่ยก็จะ จะจะเป็นทีมที่ดีนะครับเป็นทีมที่ วิ่งสู้ฟัดแล้วก็มีเขาเรียกลูกฮึดลูกบูเนี่ย ก็จะเกาะกลุ่มอยู่ประมาณนี้ถ้าปีไหนดีก็จะได้ลุ้นบอลยุโรป บอลยูโรป้าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็จะไม่ค่อยหลุด top four ไม่ค่อยไปหลุดที่จะตกชั้นนะครับแต่หลังจากที่เดวิดมอยออกไป นะครับออกไปไปอยู่กับแมนยูแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยหลังจากนั้นมาเอเวอร์ตันก็ลุ่มๆดอนๆนะครับ ดีมั่งไม่ดีมั่งไอ้คำว่าดีเนี่ยไม่ใช่ว่าดีจนมาลุ้น บอลยุโรปนะ จะไปอยู่สักกลางกลางตารางนะครับและช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นทีมลุ้นหนีตกชั้นนะครับ ก็ มันก็เลยความขลังความอะไรตรงเนี้ยมันจะหายไปนิดนึงแต่ สภาพเกมสภาพภาวะกดดันมันยังอยู่นะในแมตช์เนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นแมตช์นี้นะครับ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือเป็นแมตช์เขาเรียกว่า คิดบัญชีแค้นแล้วกันกับทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินนะเพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วนะครับแมตช์ที่สองที่เราไปเยือนที่เอเวอร์ตันเนี่ย ลิเวอร์พูลแพ้นะครับ แพ้สองประตูต่อศูนย์ตอนนั้นนะเอเวอร์ตันก็ดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับลิเวอร์พูลเองเนี่ยช่วงนั้นก็ฟอร์มจะหลุดละที่จะลุ้นแชมป์เนี่ยก็เริ่มจะ เริ่มห่างออกมาจากถ้วยแชมป์นะครับยุคท้ายๆของเจอร์เกนคล็อป มันเริ่มออกเป๋ๆแล้ว แล้วก็ไม่รู้ทำอีท่าไหนเหมือนกันนะครับ ไปแพ้เอเวอร์ตันได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับทำให้หมดลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวอ่าตอนนั้นน่ะ มันก็เลยเป็น เขาเรียกว่าตราบาปนะนะครับ ตราบาปฝังในจิตใจนะครับ แต่ช่วงนั้นน่ะที่ผมดูอยู่ก็ยอมรับได้แหละ เพราะฟอร์มมันไม่ดีจริงๆนะครับ แถมมันเป็นเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้เนี่ยเอเวอร์ตันเขาเขาเรียกกันหลังพิงฝานะ dogfight นะครับช่วงนั้นหนีตกชั้นน่ะก็ใส่กันเต็มที่แล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีอ่ะนะในบ้านของเขา นะครับเพราะฉะนั้นแมตช์นี้นะครับ ลิเวอร์พูลเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาเนี่ยฟอร์มเขาเรียกว่าระดับเทพนะ สถาปนาตัวเองเป็นทีม เต็งแชมป์อ่ะว่าอย่างนั้นเถอะจากตอนแรกที่ไม่คิดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคิดแล้วก็ มีความมั่นใจเล็กๆนะว่าเต็งแชมป์นะลุ้นแชมป์ได้เต็มตัวว่างั้นเถอะนะครับ ทิ้งห่าง ที่สอง เจ็ดแต้ม ทิ้งห่างแมนซิตี้เก้าแต้ม แต่ว่ามันไปสะดุดเมื่อ แมตช์ก่อนนี้ที่เจอกับนิวคาสเซิลคือ มันไม่ง่ายอยู่แล้วครับ มันมันก็คิดว่าอยากจะชนะ แต่ว่าเจอนิวคาสเซิลในบ้านของเขาเนี่ยมันไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับ ระดับความเลเวลนะครับ ความอึดอัดความยากลำบาก ความมีส่วนร่วมของกองเชียร์นิวคาสเซิลเนี่ย เผลอๆนะครับ อาจจะเป็นรองที่แอนฟิลด์แบบนิดเดียวอ่ะกองเชียร์เขาก็โหดเหมือนกันนะ บรรยากาศก็ตึงมากเลยนะครับ เสียงดังมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การไปเล่นที่บ้านของนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ไปสะดุดนะ จริงๆก็เล่นได้ดีแล้วล่ะ ถึงแม้จะฟอร์มกันไม่ดีนะครับ แต่ว่าโดนนำสองครั้งสุดท้ายมันยิงนำได้ สามสอง แต่ว่าไปหลุด ช็อตสุดท้ายนะครับ ที่มีความผิดพลาดส่วนตัวเกิดขึ้น ก็ไม่ว่ากันนะครับ ได้หนึ่งแต้มออกมาก็ถือว่ายังดีนะครับ แต่นั่นแหละมันก็เริ่มทำให้เป็นความหวังเล็กๆในทีมระดับสองระดับสามที่เขาจะตามมานะครับ ฟอร์มก็เลยดู drop ไป ส่วนเอเวอร์ตันนะ แมตช์ที่แล้วนะเปิดบ้านยำวูฟแฮมตันไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ จากผลงานลุ่มๆดอนๆนะสองสามแมตช์ก่อนหน้านั้นไม่เคยชนะนะครับ อยู่ดีๆกลับมายิงได้สี่ลูกเลยนี่มันเป็นเขาเรียกว่า สร้างความมั่นใจนะ เรียกพลังนะครับ เรียกความมั่นใจก่อนที่จะมาเจอแมตช์เนี้ยเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอานะ ลุยกันหน่อยนะครับ ยกยกไอ้ไอ้ภาระหนักอึ้งที่เขาให้แบกไว้บนบ่าว่าเป็นเต็งแชมป์เนี่ยออกไปก่อน แต่ว่าศักดิ์ศรีเกมแห่งศักดิ์ศรีเนี่ยต้องเอามาใส่บนบ่าบนหลังเต็มที่ว่าแพ้ไม่ได้นะครับ เจอเอเวอร์ตันนะครับศึกผ่าเมืองศึกสายเลือดเนี่ย แพ้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามันกดดันอย่างนั้นนะแต่เอาความตึงเครียดความกดดันนั้นออกไปก่อนไอ้เรื่องที่จะลุ้นแชมป์เราทีมระดับสองไล่ตามมาอย่าไปคิด แมตช์นี้เล่นให้ดีนะครับทำตามกลยุทธ์ที่ อาร์เนอร์วางไว้ผมว่าอาร์เนอร์วางกลยุทธ์ดีแล้ว แต่ว่าความผิดพลาดส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย ห้ามพลาด ห้ามพลาด คิดอะไรได้โดน press โดนไล่ถ้ามันไม่ จวนตัวจริงๆก็เตะทิ้งเตะเอาไปก่อน อย่าไปทำเหนือนะครับไปล็อกบอลหลบไปส่องบนใกล้ๆนะครับไปเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ อะไรใกล้ๆแถวหน้าประตูเนี่ยไม่เอานะครับมันจะ พอคุณพลาดอย่างนั้นปุ๊บโดนตัดบอลได้หรือโดนฉกได้เนี่ยเสียงเชียร์จะมาทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปปลุกเสียงเชียร์เขา อีกเรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องการปะทะนะครับใบเหลืองใบแดงเนี่ยอย่าไปเสียง่ายๆอย่าไปเสียแบบโง่ๆนะครับ เสียแล้วมันต้องคุ้มก็คือลูกที่เขามีสิทธิ์จะได้ประตูถึงจะ อ่ายอมโดนใบเหลืองนะครับหรือลูกที่เขาจะสวนกลับยอมโดนใบเหลืองแต่อย่าไปเขาเรียกว่าไปหลงเหลี่ยมไปหลง หลงเหลี่ยมของการยั่วยุนะยิ่งสภาพการมันกดดันด้วยนะ เล็กๆน้อยๆโดนล้อโดนเล็กๆน้อยๆยั่วยุน้อยๆไปเสียใบเหลืองเนี่ยมันไม่คุ้มเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าแมตช์นี้ตัวผู้เล่นอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดนใบเหลืองครบห้าใบแล้วนะครับในซีซั่นนี้โดนแบน นะโดนแบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เนี่ยมันคือมันก็จำเป็นนะมันก็ ที่โดนโดนมาเนี่ยก็โอเคมันจำเป็นต้องเสียก็เสียนะครับแต่ว่า เล่นให้ละเอียดและรอบคอบแล้วอย่าเอาอารมณ์นะครับมาอยู่เหนือเหนือความสามารถของตัวเองอ่าว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเล่นไปตามเกมนะครับแล้วก็ไว้ใจเพื่อนสอดซ้อนประสานกันนะไม่จำเป็นที่ต้องไปตัดฟาวล์แบบแบบไม่มีเหตุผลนะครับ ก็อันนี้แหละ <laughs> ต้องระมัดระวังนะครับแต่หลังๆก็ไม่ค่อยจะมีใบแดงกันเท่าไหร่นะคู่นี้นะอ่ะทีนี้ มาดูกันก่อนแล้วกันนะพรุ่งนี้วันนี้แหละมีบอลเตะกันเยอะเลยนะครับลิเวอร์พูลเตะก่อนเลยนะครับเจอเอเวอร์ตันนะครับและคู่สำคัญนะแมนซิตี้เตะตอนสี่ทุ่มนะไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วก็แมนยูเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านนะครับตอนเที่ยงคืนครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลเตะก่อนเลยนะครับส่วนอาร์เซนอลนี่จะเตะพรุ่งนี้เจอกับฟูลแลมไปเยือนฟูลแลมนะ เชลซีเจอหนักเหมือนกันนะ อ่าเปิดบ้านเจอเชลซีอ่ะไม่ใช่ ท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านเจอเชลซีนะครับพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องช่วงชิงความได้เปรียบนะครับ ชนะได้ต้องชนะเล่นให้ดีที่สุดแล้วมันจะไปกดดันทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้ และก็เชลซีด้วยนะครับก็ ลุ้นกันลุ้นกัน อ่ะทีนี้นะครับไปดูสถิติ กันก่อนดีกว่าเนาะ ก่อนเกมเนี่ยที่ลิเวอร์พูลนะครับจะไปเยือนเอเวอร์ตันเนี่ย ไปดูนี่ head to head นะ head to head หกแมตช์หลังสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งแล้วก็เอเวอร์ตันชนะไปหนึ่งนะครับ พรีเมียร์ลีกสองแมตช์ฤดูกาลที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลนะครับ แมตช์แรกเล่นที่บ้านชนะเอเวอร์ตันไป สองศูนย์ แมตช์ที่สองอย่างที่ผมบอกไปเยือนแล้วก็แพ้นะครับในช่วงฟอร์มตก สองศูนย์ เช่นกันนะครับย้อนไปหน่อยนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ในบ้านลิเวอร์พูลชนะส่วนไปเยือนเนี่ยเสมอนะครับ ย้อนกลับไปอีกปีแล้วกัน สองพันยี่สิบสอง นะครับในบ้านเราก็ชนะแล้วก็ไปเยือนก็ชนะ สี่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สถิติเนี่ยมันก็ยังยังพอพอไว้เนื้อเชื่อใจได้นะมันก็เป็นแนวทางนะเป็นการพยากรณ์เบื้องต้นว่าเออ เราก็มีสิทธิ์ที่ชนะเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าต้องลบความเสียใจความผิดหวังจากแมตช์ที่แล้วที่เจอเอเวอร์ตันเนี่ยแมตช์นี้เล่นให้ดีนะครับไปสางแค้นไปแก้แค้นไปเอาคืนเขาให้ได้ นะครับส่วนตัวผู้เล่นนะครับตัวผู้เล่น เอ่อ อย่างที่บอกอะแม็กอลิสเตอร์พลาดแน่นอนนะครับของเรานะแล้วก็ คอนเนอร์แบดลี่ยังไม่กลับมานะครับยังเจ็บ โกนาเต้ยังลงไม่ได้นะครับยังเจ็บอยู่ มีข่าวแวบๆดิโกโชต้าซ้อมแล้วนะครับเคียซ่าก็ดีขึ้นอาริซงเบเกอร์ก็ดีขึ้นแต่สามคนนี้น่าจะยังไม่ได้ลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเจ็บก็มีเหมือนกันนะคอสตาชิมิการ์ดอีกคนนะครับแบ็กซ้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยแมตช์เนี้ยนะครับน่าจะ rotate อะไรกันไม่ได้เยอะนะครับ แน่นอนประตูต้องเป็นเคเลเฮอร์นะครับลดความผิดพลาดส่วนบุคคลให้ได้เยอะๆนะครับเคเลเฮอร์ลูกตัดสินใจถ้าจะตัดก็ตัดไปเลยนะครับส่วนลูกเซฟอะไรแกดีอยู่แล้วนะครับ แบ็กซ้ายโรเบอร์สันแบ็กขวาอาร์โนแมตช์นี้ต้องมาครับถ้ามีอาร์โนในการเปิดบอลแนวลึกแนวไกลเนี่ยมีหวังผลได้นะครับคู่เซนเตอร์น่าจะเป็นฟานไดแล้วก็โจโกเมสคอนซ่าพักก่อนนะครับเป็นตัวสำรอง คู่กองกลางอย่างที่ว่าไม่มีแม็กอลิสเตอร์ต้องใช้เคอร์ซิสโจนกาเฟนแบกนะครับแล้วก็การทำเกมลุกน่าจะใช้โซบอสไลน์นะครับยืนเป็นเบอร์สิบนะครับทำเกมลุกนะครับคอยปอดเอ่อเปิดป้อนให้ แนวลุกนะครับแนวลุกสามคน นูนเยสนี่พักก่อนนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเจอกับนิวคาสเซิลนะครับพลาดง่ายๆพลาดหน้าประตูแม่ นะครับดีทุกอย่างขาดอย่างเดียวคือ การยิงประตู ซึ่งคุณเป็นกองหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแมตช์นี้น่าจะใช้ดีอาร์ตเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับซ้ายนี่กักโบขวานี่ซาร่าไม่เปลี่ยนนะครับ ชุดนี้ น่าจะเป็นชุดที่ ลงล็อกที่สุดแล้วล่ะก็มัน rotation กันไม่ได้ก็แมตช์นี้ฝืนอัดกันอีกสักหน่อยนะครับแล้วค่อยไปพักเยอะๆตอนไปเจอจิโรนาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นะครับส่วนเอเวอร์ตันเองเนี่ย ก็ประตูก็คงเป็นพิกฟอร์ดนะครับทีนี้ตัวเขาเจ็บก็เยอะเหมือนกันนะครับแบ็คขวาคงต้องใช้แอชลีย์ยังนะครับเซนเตอร์ก็เป็นทาคอฟสกี้กับแบนช์เวตนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นมิคแคเลนโกนะครับแล้วก็ กองหน้านี่จะเป็นคาเวิร์ดเลวินกับดูคูเล่นะ ชอนไดชอบชอบชอบใช้นะครับ แล้วก็ แผงกองกลางเนี่ยก็เป็นมองอ่าแมงกาล่านะครับ เกรย์นะครับเอ็นดีดีแล้วก็แม็กนิวก็ตัวอันตรายนี่ต้องระวังแม็กนิวนะครับแม็กนิวแล้วก็ไอโดคูเล่นี่มันถึก มันไปแบบทื่อๆนะต้องระวังไอ้ลูกเลี้ยงแบบทื่อๆนี่แหละ ต้องเข้าสกัดต้องปะทะต้องแซะให้ได้นะครับ ส่วนลูกกลางอากาศนี่ระวังให้ดีครับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับ เอเวอร์ตันได้ประตูจากวูฟเนี่ยส่วนมากลูกตั้งเตะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลูกตั้งเตะให้ดีนะครับ อย่าเสียฟาวล์บ่อยๆ อย่าเสีย corner บ่อยๆนะครับ แล้วก็ เชื่อว่าถ้า วินัยเกมรับของลิเวอร์พูลอ่ะ ยังเล่นได้มาตรฐานนะ แล้วก็เกมรุกเนี่ยใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับ รวมถึงถ้ามีลูก set piece set play เนี่ยพวกฟานไดนะครับ ก็พร้อมที่จะโหม่ง ทำประตูได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เน้นเกมรับให้ดีก่อนนะครับครองบอลให้เหนียวให้แน่นนะครับ อย่าให้เขา pressing แล้วเสียบอลง่ายๆ อย่าเลยเล่นโชว์เหนือนะครับ แล้วก็พยายาม สู้กับแรงกดดันของกองเชียร์ให้ได้นะครับ ถ้ากองหลังแพ็คให้ดีนะครับ ปิดโอกาสที่เขาจะเปิดบอลให้ถึงคัลเวิร์ตเลวิน ไว้ให้ดีนะครับ โดยเฉพาะไอ้เจ้าแม็กนิวซ้ายเนี่ยกับไอ้พวกเกรย์พวกเนี้ยเร็วๆที่อยู่แผงกองกลางเนี่ยอย่าให้ไปถึงริมเส้นแล้วเปิดได้ ถ้าไปริมเส้นเนี่ยอันตรายครับ เปิดเข้ามาเนี่ยลุ้นการชาร์จเนี่ยหน้าประตูคาเวิร์ตเลวินเนี่ยจะเป็น เป็นเขาเรียกว่ากองหน้าสัญชาตญาณอะสัญชาตญาณกองหน้าแท้ๆเลยอะคือการเข้าฮอตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ถึงเส้นหลัง อย่าให้เปิด และถ้ามันหลุดไปเส้นหลังได้เนี่ยมันเปิดไม่ได้แต่มันยังได้ลูกเตะมุมบ่อยๆเนี่ยก็ข้ออันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตัดเกมไม่ให้ขึ้นด้านข้างได้นะครับ บีบให้มันเล่นตรงกลางนะ ถ้าผมคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็อย่าเสียฟาวล์ บริเวณหน้ากรอบเขตโทษบ่อยๆ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็การทำเกมรุกเนี่ยก็ใช้ความเร็วทั้งดีอาร์ซาร่ากักโปนะครับเป็นจุด เป็นจุดโจมตีหนึ่งเอเวอร์ตันเขาไม่ลอยสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการครองบอลเนี่ยเขาให้ลิเวอร์พูลน่าจะครองบอลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องหาจังหวะฉวยโอกาสนะครับที่ทำเร็วให้ได้หรือการใช้ความสามารถเฉพาะตัวของดีอาร์เนี่ยพวกนี้ลุยแหวกเข้าไปนะครับ แล้วก็การทำชิ่งสั้นๆเนี่ยหน้าประตูระหว่าง ดีอาร์ซาร่าโซบอสไลเนี่ยกักโปเนี่ย ต้องทำให้ไวทำให้เยอะๆ สร้างแรงกดดันให้เอเวอร์ตันเยอะๆนะครับ เพราะถ้าได้ลูกฟาวล์ได้ลูก ฟรีคลิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับนำมาซึ่งการยิงประตูได้อ่านะครับอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับเกมคืนนี้ที่เราจะไปเยือนเอเวอร์ตันนะเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ ก็ หวังว่านะครับจะได้ผลการแข่งขันที่ดีก็คือชนะ นะตามฟอร์มนะ ถ้าตามฟอร์มมาชนะได้แต่ถ้า ถามถึง สภาพทีมถามถึงบรรยากาศของการแข่งขันแบบนี้มันไม่ง่ายเลยนะครับก็เอาใจช่วยไปเชียร์กันและไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปสู้ๆเด็กหงส์เชียร์กันต่อไป ลุ้นแชมป์เต็มตัวอ้าวเอาคำนี้กลับมาให้ได้นะพรุ่งนี้